เอาละครับสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะใช้ดอกลำโพงอะไรดีนะครับวันนี้เราเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว แต่วันนี้อยู่กับค่ายลำโพงแบรนด์ดังก็คือ
อ่า
Marshall เรียกว่าหลายๆคนคงมีแอมแบรนด์นี้
สำหรับใครที่ลังเลเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Marshall อยู่อยากจะเปลี่ยนดอกอะไรวันนี้มีคำตอบวันนี้เราขนดอกอะไรกันบ้างครับ
นี่เรามีตัวดอก G สิบสอง T เจ็ดสิบห้า ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเหมือนกัน
อ่า
ที่อยู่ใน Marshall สี่คูณสิบสอง อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Classic Lead ก็เหมือนชื่อเลย Classic Lead
เก่าแน่นอน
อ่า อ่า และอีกตัวหนึ่งก็คือ G สิบสอง M ตัว Greenback
เฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าได้ยินบ่อยมาก
อันนี้เรียกว่าเป็น classic tone ที่อยู่กับ Marshall มาโดยตลอดนะ
สายล็อกนี่ต้องห้ามพลาด
อ่า และอีกตัวหนึ่งที่ก็อยู่คู่ Marshall มา โดยตลอดเหมือนกันก็คือ
อ่า
Vintage สามสิบ และจริงๆเรามีแถมอีกรุ่นหนึ่ง
นั่นก็คือ
ก็คือเป็นตัว G สิบสอง M แต่ว่าเป็นตัว Creamback ซึ่งวัตต์จะเยอะขึ้น
โอ้โอ้
ไหนไหนไหนขอหยิบมาดูหน่อย
อ่า อ่าได้เลยได้เลยอ่า
อ่า ก็
ก็ตัวดอกเนี่ยตามชื่อเลยเนาะ
ใช่แล้ว Creamback จริงๆ character ก็อาจจะคล้ายๆตัว Greenback นั่นแหละ แต่ว่ามีวัตต์ที่สูงขึ้นก็ใช้แอมป์กับที่มันวัตต์สูงขึ้นได้
อืม ทีนี้ก่อนที่จะไปฟังรีวิวเดี๋ยวเรามาพูดถึงการทำงานของลำโพงก่อนแล้วกันว่ามันทำงานมันทำงานยังไง
ได้เลย
มันทำงานยังไง
ทำงานยังไงครับคุณแม็ก
กูถามมึง
<laughs>
กูถามมึงแล้วมึงถามกูอ่ะให้ผมอธิบายใช่ไหมเอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันนั่นก็คือมันจะมีแม่เหล็กตัวหนึ่งจริงๆมันมีหลายตัวแหละในนี้ประกอบกันก็คือมันจะมีแม่เหล็กที่เป็นวงแหวนตัวหนึ่ง
ใช่ อ่า อืม อ่าเขาเรียกว่าอะไร voice coil
จริงๆมันทั้งหมดนี้ก็เรียกไวท์คอยป่ะแต่ว่าการทำงานก็คือแม่เหล็กมันจะว่าง่ายมันดันกันให้เกิดแรงลมไอ้ตัวลมพวกนี้ตัวอากาศพวกนี้แหละมันจะไปขับทำให้เกิดเสียงซึ่งการขับแรงนั่นก็คือขับย่านเบสมาแต่เกิดว่าถี่ๆเร็วๆเนี่ยเป็นเสียงสูงเสียงแหลม
อืม อืม อ่าเป็นเสียงแหลมใช่
อ่าความถี่สูงนั่นเองนั่น
อืมก็คือขยับชักหน้าชักหลังจิ๊บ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 อ่า
อ่าชักหน้าชักหลังนะครับเหมือนแบบดันลมไปอ่ะแล้วก็มันก็จะไปประกอบกับไอ้ตัวกระดาษตัวนี้เพื่อที่ทำการขยายความดังออกมา
อ่าใช่ ใช่นี่ก็ตืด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 อย่างนี้เลย
อ่า ยืนหดไปอย่างนี้นะครับ
อ่าซึ่งถ้ามีหลายดอกมันก็อาจจะต้องต่อให้ถูกต้องด้วย
อ่า
ไม่งั้นมันจะเป็นแบบอีกคนนึงดันหน้าอีกคนดึงดึงหลังมันก็จะเอาออฟเฟสกัน
ก็คืออาการกลับเฟสนั่นเอง
ใช่แล้วไหนๆเราฝอยมาเยอะแล้วลุยเลยเราไม่ต้องพูดมาก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียง original ดอกลำโพงของ Marshall รุ่นนี้กันก่อนเลยครับการทดสอบของเราเนี่ยก็จะมีเสียง clean จากตู้และก็จะมีเสียงแตกจากก้อนคิดว่าหลายๆคนคงจะอยากจะลองเสียงแตกจากก้อนเข้ากับเสียง
อ่ะ
clean ตู้นี้ด้วย
หรือแบบเล่น channel แตกเลยไหมแล้วเราก็แบบลด volume อ่าอะไรงั้นหน่อยนะ
ลด volume อ่ามันก็เป็นไปได้ เป็นไงบ้าง
เรียกว่าเสียง clean มันก็มีความแบบเจงกลิ้งนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> อ่าเรียกว่าใส่แล้วกันนะ คนที่ใช้รุ่นนี้ก็จะรู้จักโทนเสียงอยู่แล้วแหละ
แต่แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบรู้สึกมันบางทีมันบางเกินไปหรือเปล่า
อืม
มันแบบแหลมเกินไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดอกถัดไปให้ดูดีกว่า
ได้จัดไป
ก็เปลี่ยนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าฉากมีการเปลี่ยนไปแสดงว่าวันนี้เราถ่ายกันไม่เสร็จ
เป็นไปได้
<laughs> ไม่ได้
มา
อ่ะ ดอกที่เราใส่เมื่อกี้เป็นอะไรนะ
เป็น G สิบสอง M Creamback
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดก่อนว่า อี จี สิบสอง Creamback เนี่ยจริงๆมันใส่กับโมเดลอะไรบ้าง
จริงที่เห็นก็จะมีพวก Friedman นะ
อืม
มอร์แกน ด็อกเตอร์ซีอะไรเงี้ย
อ่า สำหรับใครที่แบบว่าซื้อตู้นี้ไปแล้วอยากจะให้ตู้แอมเราเทพขึ้น
อืม
อ่า Creamback น่าสนใจ
น่าสนใจ
อ่ะ ลองฟังเสียงกันเลยนะกันนะครับ
จัดไปมันเหมือนมัน gain stage มันก็เปลี่ยนไปนะ
อันนี้ผมรู้สึกว่าเนื้อมันจะแบบมีมีเนื้อมีหนังเยอะขึ้น
อ่ะแต่ low มันเหมือนมันจะน้อยลงไป
อ่า
มันจะมีความกระชับมากขึ้น
ใช่เขาเรียกว่าอะไรมวลอะมวลกีตาร์มันเยอะขึ้น
อืมอืมอืม
อ่า มันไม่ได้แบบว่ารีบๆ เหมือนเมื่อกี้ละ
เสียงแตกมันใช่จริงๆ
เออ
ใช่
รู้สึกว่าหนานุ่มยังไงไม่รู้
เออโทนมันแบบเนี้ยแหละ
เออ อร่อย อร่อยครับ อ่ะ ทอยลองมั่งดีกว่า
อ่ะจัดไป
อ่าเป็นไงบ้าง
ดีนะ
อ่ะ
ชอบชอบโทนมันแบบเรียกว่าอะไร mid range มันแบบ punchy เลย
ถึงจริงๆเลยเนาะ
เรียกว่าเป็นโทนแบบคลาสสิก Marshall โทนหนึ่งเลย แต่เหมือนแบบว่าเรียกว่าดอกมัน headroom เยอะขึ้นไง
อ่ะ
อันนี้เป็น G สอง M หกสิบห้า ใช่ไหมโหลดมัน หกสิบห้า วัตต์แต่ตู้แอมเรา ยี่สิบ เอง มันเลยแบบ headroom มันเหลืออาจจะไม่ค่อยแตก
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใส่กับตู้ที่วัตต์เยอะเนี่ยอ่ะ
อ่ะมันก็จะเหมาะกัน
มาแน่นอน
อ่ามาแน่นอนก็จะเหมาะกัน
นะครับ เฮ้ยถ้าเกิดว่าใส่กับตู้ ดี เอส แอล สี่สิบ ก็ได้
ได้ สี่สิบ ได้
อ่าก็จะรู้สึกว่าแบบเข้มข้นขึ้น
headroom อะไรมันจะพอดีกันมากขึ้นอ่า
อ่า ครับโอเคที่เราใส่ไปเมื่อกี้เป็นรุ่นอะไรนะ
เป็น G สิบสอง M Greenback
อ่าที่เห็นโบโบเมื่อกี้ก็คือเราเอาเข้าไปแล้วนะครับไม่ได้หลอกกันไปฟังเสียงกันดีกว่า
อ่าที่เห็นโบไปแล้ว ใช่ ใช่ เสียง clean ก่อนเลย
โอเคอ่า
ผมรู้สึกว่ามันดังกว่านิดหน่อยนะ
อ่ามันเกือบจะมีความคล้าย
เรียกว่าโทนมันอยู่ใน shape เดียวกัน แต่รู้สึกว่าเสียงมันจะแบบดังกว่านิดนึง แล้วก็เรียกว่าอะไร มัน response กับตู้ ยี่สิบ วัตต์นี้เหมาะกว่า เพราะว่าตัวดอกเนี่ยมัน ยี่สิบห้า วัตต์ใช่ไหม ก็ใช้กับ
อ่ะ
ยี่สิบ วัตต์ได้ แล้วมันแบบเหมือนมัน
ใกล้ๆกัน
มันแตกกำลังดีเราหมุนประมาณนี้มันแตกมันได้อ่า
เออมันเหมือนว่ามันเกิดมาสำหรับยี่สิบวัตต์ด้วยไหม
ไม่เชิงบอกงั้นก็ได้จริงๆขึ้นอยู่กับว่าคนเล่นด้วยนะ
อืม
คนเล่นต้องการ headroom ที่เยอะขึ้นไหม หรือชอบแบบให้มันแบบ
อืม
compress แล้ว
อ๋อ
มันแตกแล้วอ่า
อ่ะทีนี้ลองไปฟังกับเสียงแตกดูไหมก็พุ่งๆนะครับ
ลองแบบเสียงแตกเลยของตู้
เฮ้ยผมว่ามันเหมือนแบบแอบแตกขึ้นไหม
อ่ามันแตกขึ้น เพราะว่ามัน headroom มันต่ำลงไง เหมาะนะเหมาะกับแอมแอมตัว ดี เอส แอล ยี่สิบ หลังจากเราลองมาสองดอกเราปรับค่าพารามิเตอร์ทุกอย่างเหมือนเดิมมันเราไม่ได้ปรับ อี คิว ไม่ได้ปรับเลย gain volume อะไรก็เท่าเดิม
ครับ
ซึ่งจริงๆก็อาจจะต้องปรับให้เหมาะสมตามดอกที่เราใช้แหละ แต่นี้ด้วยว่ามันเป็นคลิปรีวิวเปรียบเทียบไง
อื ม
เราเลยปรับเหมือนเดิม
ใช่เพื่อที่ให้ทุกคนได้ยินย่านเสียงที่มันเปลี่ยนไปของแต่ละดอกที่ชัดเจน
อ่าใช่ใช่อันนี้ก็เป็น Greenback แล้วเพื่อนๆฟังแล้วเป็นไงครับ เทียบกับตัวเมื่อกี้อ่ามีความแตกต่างประมาณไหน
อืม
หรือว่าชอบตัวไหน เม้นต์มาหน่อย ก็สมแล้วว่าที่เป็นดอกคู่กันมาอย่างยาวนาน
เฮ้ย ผมว่ามันแบบโคตรลงตัวเลยนะ
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ลงตัว
อืมเออ เสียง clean มันแบบมีความเต็มอะในแต่ละ
อ่า มีความ sparkling แล้วยิ่งมันเหมือนมันดังขึ้นอีกนิดนึง
เออเออใช่ ใช่ แล้วแบบผมรู้สึกว่าญาติไฮมันไม่ค่อยแบบรีบเท่าไหร่แบบแบนอะ
อืม
เออ มัน
ลองแบบ crunch crunch หน่อยไหม
อ่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
ครับ แต่มันก็มีความใสแบบเสียง clean ที่เขากำเนิดมาให้
ใช่ใช่เรียกว่าเหมือน mid mid range มันเข้าที่กว่าตอนแรกๆนะนี่ลองเสียงแตกเป็นโทนที่คุ้นหูมาก
ผมชอบใช้ได้เลยนะ วี สามศูนย์
รุ่นในตำนาน
เออ
ที่ใครๆก็รู้จัก
ยังไงก็แบบล้มเขายากจริงๆ
ทีนี้เรามาลองดอกถัดไปเลยดีกว่ามัน classic lead จริงๆ
ผมว่ามันแบบมีความ เขาเรียกอะไรวินเทจอะ
แบบ mid range mid high นี่คือแบบพุ่งซาบซ่าแยงหูกันมาเลยทีเดียว
เออ เริ่มอยากฟังเสียงแตกแล้ว
เสียงแตก
เฮ้ย อารมณ์มันได้
ได้ได้ได้
เออ อุ๊ย เริ่มเลือกไปถูกแล้วแหละ
<laughs> นัวไปหมดแล้วตอนนี้ชอบไปหมดเลย
<laughs> เออ เออ แต่ละตัวนี้มันเหมือนมี character ของมันนะ
ใช่ใช่มี character ของมัน
อ่ะ แตกไหม
เสียงแตกเลยดีกว่า
โอเค แตกตู้ครับ แต่ได้
เข้าท่าเข้าท่า
เออ มันแบบเป็นแนวเขาเรียกแหละแบบ แปดศูนย์เออ
แปดศูนย์ไหมได้ได้หมดอะ
โห มันแบบแนวนี้จริงๆเลยนะ
ลองแบบสาดคอร์ดหน่อยไหม
อ่ะ มา
ฮะ
มันเก่าจริงๆนะครับดอกนี้
เรียกว่าสมชื่ออะ Classic Lead อะ
เออแปดศูนย์ครับ
นะ
สุดยอดจริงๆเออ
มา ผมว่าต้องมีชาวล็อกอะเพื่อนๆที่เป็นชาวล็อกแบบ super lead เหมือนกันใครชอบดอกนี้เม้นหน่อย
เออ เป็นไงครับอันนี้
เรียกว่ามันมีความ mid-range แบบ honky แบบฮึ่งฮึ่งฮึ่งอย่างนะ
เออ แบบผมว่าเล่นพวก funky ก็ดีนะ
อ่ะ honky ก็ดีเรียกว่าแล้วก็มี
อะไรอย่างงี้
low แบบ feel แบบพวกตู้ สี่หนึ่งสองอะนะ
อืมๆเออ
แบบ มันได้ low แบบวูบวูบนะ
มันใส่กับ สี่หนึ่งสอง อย่างงี้ด้วยไหม
เรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใส่ในตู้ cabinet สี่หนึ่งสองประจำเลย
อืม
อืม
มันเลยให้อาการที่แบบ low อุ้มๆหน่อย เดี๋ยวเสียงแตกผมว่าทอยคงจะอยากลองบ้างเนาะอ่ะ
แล้วลองดูหน่อยลองดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวไปลองเสียงแตกให้ผมฟังหน่อย
อ่ะ
มีความแบบอุ้มๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบมีความชอบแบบโทนที่มีการรองพื้น
<laughs> เรียกว่าถ้าตู้ใครรู้สึกมันแหลมอ่ะจะเรียกว่าเอาตัวนี้ไปแก้ทางได้
เออ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงแบบโลอุ้มๆ ไม่อยากบาดหู อ่ะดอกนี้ก็น่าสนใจ
น่าสนใจลอง high gain ได้ไหมต้อง max แล้ว high gain อ่ะ
อ่ะได้ได้ ไฮเกน อ่าฮะ
อืมดุดันดุดันมีความดุดัน
ดูดันเฮ้ย ขอลองอีกแบบหนึ่ง
ได้
แบบเหยียบไปเลย อ่าแบบนี้นะ โห
มันมีความแบบดุดันนะ จริงๆถ้ามันไปโดนแบบตู้ที่มันแบบ
อืม
heavy กว่านี้มันก็น่าจะแบบ
เออเนาะ หรือว่าใครอาจจะเอาไปใส่แบบพวก สองหนึ่งสอง
อ่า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 ใช่ใช่
ก็ได้ เนาะ แบบที่เป็น สอง แท็บ อะไรเงี้ย
หรือจริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกสองหนึ่งสองที่มันมากกว่าดอกหนึ่งอ่ะมันผสมโทนกันได้
อืม ก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่รุ่นเดียวกัน
จริงๆแบบ Vintage สามสิบ
อืม
กับ Greenback
จับคู่กัน
อ่าจับคู่กันก็น่าจะเหมาะเหม็งอยู่นะแล้วรวมไปถึงไอ้ตัว Classic Lead เมื่อกี้
เออ
กับตัวเนี้ยมันแบบเหมือนมันชดเชยกันนะ
เฮ้ย ผมว่าวงการนี้สนุกนะ มันเป็นเหมือนแบบวงการโมอ่ะ แบบ
เออโมอ่ะแล้วเรียกว่าโมมันก็ไม่ได้ราคารุนแรงมาก
ใช่
มันก็แบบไม่เกินหมื่นเอฟเฟกต์ก็กำลังซื้อก้อนเป็นหมื่นได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่หลอกลำโพงไม่ถึงหมื่นอยู่แล้วเรียกว่าเหมือนได้แอมใหม่เลยนะบางทีอ่า
อ่า อ่า ใหม่ที่ดีขึ้น
อ่า
อ่า ดีกว่ารุ่นเดิมที่เราใช้อยู่
ใช่เหมือนอุปกรณ์เดิมแต่เปลี่ยนดอก
เออ ครับ
ให้ผลลัพธ์ที่แบบผมว่าแตกต่างนะแตกต่างประมาณนึงเลย
อืมอืมอืม เหมือนด้วยความที่ว่าดอกลำโพงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะมอนิเตอร์เราเป็นอันสุดท้ายด้วย
อ่าเป็นปลายทางแล้วพอเวลามันถูกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ให้ความแตกต่างที่เยอะ
เออเหมือน เออ ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณมีกีตาร์ที่ดี มีเอฟเฟกต์ที่ดี แล้วถ้าคุณยังไม่มีลำโพงที่ดี ผมว่าอันนี้ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมาเปลี่ยนลำโพงกับเราฮะ <laughs>
ขายเก่งจัดๆ
ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจดอกลำโพง Celestion ทำไงบ้าง
ก็ติดต่อเรามาได้เลยครับ CT Music เราสามารถแนะนำได้สมมติคุณมีแอมอยู่แล้วคุณไม่รู้จะเปลี่ยนรุ่นไหนดี
อ่ะ ครับ เช่นอ่ะคุณทอยครับ ผมมีตู้วอล์คครับ มีดอกแนะนำไหม
ตู้ อ่ามีแน่นอน Vox ต้องแบบอะไร
อ่า
Celestion Blue เลย
เออ
หรือจะเป็นตัวที่เราเปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้ก็ได้ตัว G สิบสอง M Greenback
อืม
ก็เป็นรุ่นที่เขาใช้ในตู้ Vox เหมือนกัน
ครับ ซึ่งจริงๆในคลิปนี้เราก็ compare ไว้หมดแล้วเนาะ มันก็เป็นเหมือนแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะโมดอกลำโพงอะไรเนี่ย ก็อาจจะเลือกดอกนั้นไว้ใช้ดูก่อนไปลองดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์ยังไงนะครับ เรามีแอดมินเนี่ยที่ให้คำปรึกษาแน่นอน
ใช่รวมถึงเรามีรีวิวจริงเรามีรีวิวไปแล้วตู้ แอม Fender
ครับ
ที่เป็นพี่ตะเล่นอันนั้นก็จะเป็นดอกสไตล์อเมริกันหลายๆดอกเลย
ครับ
อันนี้เรามาเป็นสไตล์ British Marshall หรือว่าถ้าใครมีตู้ไหนที่อยากดูอีกก็บอกเข้ามาได้
อ่า อ่า
อ่า
บอกตรงไหนครับ
บอกที่คอมเมนต์ได้เลยอ่า
อ่าพิมพ์มาเลยครับ พิมพ์มาเลย เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้เนาะ เราก็ลองกันมาแบบน่าจะอิ่มหนำแล้ว
อ่าเรียกว่าก็ยาวนานอยู่ <laughs> อ่า
ครับ <laughs> ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ใช่
สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อ ซี ที มาได้เลยครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ